เดี๋ยวทำนะ พอยัง สวัสดีครับ อันนี้คือพญาครุฑนะครับ สมัยน่าจะเป็นร.4นะครับ อันนี้คือเกศชัยโยเปียกทองนะครับ ซึ่งล่าสุดมีผู้ใจบุญประมูลไป 650,000 นะครับ ด้านหลังเนี่ย นะอันนี้สร้างแค่900รู้สึกมันสั่น900กว่าองค์ นะครับ ที่นี่จะเป็นเหล็กไหลนะครับเหล็กไหล ทององค์นี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะอันนี้คือองค์แรกนะครับ องค์ที่สองนี่นะ รู้จักกันดีนะครับ พุทธซ้อนเปียกทองสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะฮะทองก็อยู่ที่ บางรุ่นนะฮะมันก็อยู่ 86% ก็มี เดี๋ยวให้ดูนะครับ บางองค์ก็ ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึง นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ ข้างหลัง ก็จะเป็นยันตีนิสิงเหนะครับ ข้างล่างฝังเหล็กไหล แล้วก็จะมีครุฑอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ท่านดูนะครับ หลวงวิจารณ์จรนัยเนี่ยท่านสร้างอะไรก็ท่านสร้างละเอียดหมดแล้วครับ แล้วองค์ต่อไปก็จะเป็นองค์นี้นี่ เปียกทองแท้นะฮะพิมพ์พระประธาน นะครับสุโขทัยทะลุซุ้ม นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวด นะครับนี่สร้าง2408ทองคำก็อยู่ที่ประมาณ6เปียกทองนะฮะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะให้ชมไวๆนะครับ นี่ชินราชก็โชว์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่ ชินราชนะฮะ ชัดไหมลองดูดิชัดก็นี่นะครับ2408นะครับอันนี้โชว์กันทั่วแล้ว อีกองค์หนึ่งครับนี่ มีทองเปียกทองอยู่60 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างหลังก็จะเป็น สมเด็จนะฮะพุทธจารย์โต นะฮะมีเขียน อะไรไว้ไม่ทราบนะครับ ชัดเจน นะ อันนี้ก็จะเป็นเปียกทองวจ นะครับ นี่ นะครับ มีเหล็กไหล2408คุด เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะขี่คุดนี่ขี่คุดวจเช่นเดียวกัน สวย อันนี้รู้สึกคุณเอแฝนอยู่นะฮะ2408มีเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับ นะนี่ก็อีกพิมพ์หนึ่ง นะอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับวจ แล้วก็มีคุดเหล็กไหล2408นะครับ อันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะนี่ท้องตลาดไม่มีแล้วครับ นะ เขาเรียกว่าไกเซอร์แต่จริงๆชื่อจริงก็คือเศียรบาทหูใบสีนะครับ เศียรบาทหูใบสี อันนี้11ครับ11นะครับ11นะอันนี้ท่านก็ไม่เคยเห็นแล้วครับยืนยันเปียกทอง ฐานบัว บัวฟ้าบัวหงาย นะครับ ก็2408นะครับ องค์สุดท้ายองค์สุดท้ายนะครับ อันนี้ฤดูฝน ฤดูฝนชัดไหมรู้สึกทองไม่ค่อยชัด นะครับให้ท่านชม เท่านี้ก่อนนะครับเป็นบุญตาอันนี้ก็08มีคุด นะครับ เนื้อทองก็ มีนี่ฮะ 84% นะฮะทองคำ อันนี้ก็คือให้ดู การวิเคราะห์นะครับ บางองค์ก็86นะครับ อันนี้ไม่ใช่ทองคำนะฮะข้างในเป็นเปียกทองนะครับ นะฮะมันอยู่ที่ความหนาความบาง นะครับ82ก็มีนะครับนี่82ทอง นะครับ85ก็มีนี่85 85ให้ดูสนุกสนุกครับขอบคุณครับ